สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับวันนี้ ผมจุกบูรพา จะขอมารีวิว พระสมเด็จเกศไชโย พระสมเด็จเกศไชโยเป็นพระที่ ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี สร้างขึ้นราวปี 2407 เมื่อครั้งได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ ชั้นสูงสุดเป็นพระราชาคณะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามารับชมการรีวิวพระสมเด็จเกศไชโยซึ่งเป็นพระที่สร้างขึ้น ลักษณะของพิมพ์พิมพ์ พิมพ์ต่อพิมพ์ก็คือพระนั้นไม่ได้เป็นแผงเช่นเดียวกับพระสมเด็จวัดระฆังซึ่งจะสร้างเป็นแผงจะมีร่องรอย การตัดแบ่งของพระข้างเดียวเพียงด้านเดียวนะครับ แต่พระสมเด็จเกศไชโยนี้สร้างองค์ต่อองค์และลักษณะของปีกพระสมเด็จเกศไชโยนั้นไม่มี แล้วก็ด้านข้างไม่มีการฝนกระดาษทราย ฝนกระดาษทรายเหมือนอย่างพระที่เราได้เรียนรู้กันมาเป็นมาตรฐานนิยมขอเชิญรับชมได้แล้วครับ นี่นะครับด้านหน้า ให้ท่านสังเกตลักษณะของธรรมชาติด้วยนะครับ ธรรมชาติเนี่ย แคนไซต์นี่ก็จะเกิดตุ่มเหมือนเม็ดไข่ปลาแบบนี้ พระเป็นพิมพ์ต่อพิมพ์ครับ ดูด้านข้างร่องรอยทางธรรมชาตินะครับ นะครับพระสมเด็จแท้เนื้อต้องหนึก เนื้อต้องหนึกนะครับพระสมเด็จเกศไชโยนี้เนื้อจะหนึกแกร่งนะครับส่วนวัดระฆังจะหนึกนุ่ม นะฮะท่านเห็นไหมครับ สวยงามธรรมชาติความสวยงาม ผมดูพระเน้นดูเนื้อหาความเก่า เนื้อหามวลสารนี้นะครับบอกถึงร่องรอยของความเก่าได้อย่างชัดเจนด้านข้างท่านก็จะเห็นว่าปิดทั้ง4ด้านด้านนี้ก็ปิดนะครับ อีกฝั่งด้านหนึ่งก็ปิดนะฮะ และด้านหลัง จะเกิดร่องรอยทางธรรมชาติเป็นเส้นรากฝอยหรือรากผักชีแบบนี้ นะฮะ นี่คือเนื้อหาของพระสมเด็จเกศไชโยจดจำมาไว้นะครับ ไม่ต้องไปสนใจเรื่องมาตรฐานเรื่องพิมพ์นิยมอะไรทั้งนั้นเพราะว่าพระแท้มองด้วยตาเปล่าก็แท้ด้านบนก็ปิดนะครับ เห็นไหมครับสวยงาม งดงามเอี่ยมอ่องอรไทยครับสำหรับวันนี้นะครับเราได้มาพบกัน แล้วก็นำพระสมเด็จเกศไชโยมารีวิวให้ท่านได้ชมนี้ ก็อยากจะฝากทิ้งท้ายในช่วงโอกาสนี้ว่าเป็นช่วงที่เกิดโรคระบาดนะครับเกี่ยวกับโรคโควิดเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังรักษาสุขภาพเอาไว้ให้ดีนะครับสิ่งสำคัญอย่าทิ้งนะครับสมุนไพรไทย นะครับอย่างเช่นฟ้าทลายโจร ฟ้าทลายโจรเนี่ยผม ทำการทดลอง นะครับเรียกว่ารับประทานด้วยตัว รับประทานมานานแล้ว นะครับเป็นหวัดเล็กน้อยผมก็กินฟ้าทลายโจรเลย ไม่มีปัญหาตับผมก็ยังดีอยู่ไม่เป็นอะไรผมไม่เชื่อใครผมใช้ตัวเองเป็นตัวทดสอบนะครับแล้วฟ้าทลายโจรก็เป็นสมุนไพรที่หาง่ายนะครับไม่ก่อเกิดอันตรายต่อตับใดๆทั้งสิ้นสำหรับตัวผมเองสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองพระรัตนตรัยปกป้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั้งหลายให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขถ้าท่านคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองคิดมุ่งหวังสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกท่านเทอญสำหรับฟ้าทลายโจรนะครับ จะเป็นยี่ห้อใดก็ได้ นะครับ หรือจะเป็นใบ ที่เรานำมาต้มกินก็ได้ ไม่มีปัญหา impossible no ปอมแปมไม่ใช่ impossible impossible เขาเรียกว่าเป็นไปหรือเป็นอันตรายต่อตับเนี่ย ไม่มี ผมเองผมกินมานานแล้วฟ้าทลายโจร สำหรับวันนี้โชคดีนะครับ สวัสดีครับ